สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้นะคะน้ำส้มก็มีเสื้อลูกไม้นะคะ เนื้อคอตตอนนะคะ ด้ายมันลายพลาด้านะคะ แบบใหม่ล่าสุดมานำเสนอค่ะ วิธีการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ แจ้งรหัสด้านบนซ้ายมือ แจ้งสีแจ้งไซส์แล้วก็โทรมาได้ที่เบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ หรือเบอร์และไลน์หลังคลิปค่ะ เอาละค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ หมุนให้ดูรอบหนึ่ง <laughs> ให้ดูรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคอกลมค่ะ คอกลมเกือบจะชิดคอนะคะ ตัวนี้เป็น pattern ใหม่ล่าสุดนะคะ คอกลมไม่ชิดคอจนเกินไป ไม่ได้ปาดกว้าง แล้วก็ไม่ได้กลมบล็อกนะคะ ตัวนี้เป็นคอกลมกำลังสวยกำลังดีนะคะ เป็นคอกลมรุ่นใหม่ของเรานะคะ ใส่แล้วจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยการเซาะลูกไม้มาประดับตกแต่งรอบคอนะคะ ตัวนี้เป็นซับใน โค้งเว้านะคะ ครึ่งตัวนะคะ ให้เห็นแบบว่าซีทูเล็กน้อยนะคะ ให้เห็นเนื้อนิดๆนะคะ จะได้ดูโปร่งดูไม่ตันนะคะ เพราะว่าในส่วนของตรงแขนนะคะ ตัวนี้เป็นแขนระฆังใหญ่นะคะ ที่มีการแบบว่าจับจีบนะคะ บริเวณหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ แต่อันนี้นะคะไม่ใช่ไซส์น้ำส้มนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ 38 ซึ่งใหญ่กว่าน้ำส้มนะคะ ไหล่ก็เลยดูอาจจะตกๆนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นไซส์ของคุณพี่ๆคุณแม่นะคะ คือถ้าตรงไซส์เนี่ยไหล่เขาจะแบบว่าขึ้นเด้งขึ้นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นระฆังใหญ่นะคะ ด้านในตัวนี้นะคะเราจะซับด้วยผ้าซับในให้เลยนะคะ ตัวนี้เน้นความเรียบหรูค่ะ เรียบหรูนะคะ ดูผู้ดีมากนะคะ ใส่ทำงานได้ ใส่ไปเที่ยวได้ ใส่ออกงานได้นะคะ คอนเซปต์ของร้านเรานะคะ ใส่ได้จริง ในชีวิตประจำวันจริงๆ ไม่เวอร์เกินไปนะคะ แล้วก็เรียบหรูดูดีนะคะ ดูกำลังดีนะคะ เนื้อผ้าค่ะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะ ผ้าจะเป็นเนื้อคอตตอนนะคะ ด้ายมันลายพาด้า นั่นก็คือลายดอกใหญ่นั่นเองนะคะ ลายพาด้าดอกใหญ่นะคะ ลายจะประณีตสวยงามคมชัดนะคะ ตัวนี้ทำมาทั้งหมด2สีนะคะ สีที่น้ำส้มใส่อยู่เป็นสีชมพูหวานนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะ สีเทาเงินค่ะ สีเทาเงินนะคะ สีเทาสวยมากนะคะ เป็นเทาที่แบบว่าไม่ใช่เทาดำเทามืดนะคะ เป็นเทาเงินนะคะ ตัวนี้ให้ความแบบว่าเรียบหรูมากนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูดอกก่อน ดอกโคมชัดนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสาวกลูกไม้จะต้องรู้เลยว่าเนื้อคอตตอนใส่สบายที่สุดในเนื้อผ้าลูกไม้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคอตตอนด้ายมันด้วยนะคะ เพิ่มความมันนะคะ ให้กับเสื้อนะคะ มีความเงางามมันจะดูไม่ด้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มแวบไปเปลี่ยนสีเทาให้ดูค่ะ และก็สีเทาเงินนะคะ น้ำส้มแมทมาให้ดูกับกางเกงสีขาว ดูเรียบร้อยสุภาพนะคะกำลังดีมากๆเลยนะคะ ดูไม่เวอร์เกินไปนะคะ แล้วก็ดูเรียบหรูดูผู้ดีมากนะคะ ตัวนี้แบบนี้นะคะระฆังใหญ่นะคะ แขนนะคะความยาวอยู่ที่คุ้มข้อศอกนะคะ แต่ว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยดีไซน์มาให้สั้นนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าให้มันดูเก๋ไก๋นะคะ ตัวนี้ match กับกางเกงได้ลุคแบบ working woman มากๆเลยนะคะ แบบว่าไปทำงานได้เลยนะคะ ตัวนี้ แขนระฆังใหญ่นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตัวนี้มีการจับจีบรูดที่หัวไหล่ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไซส์ที่ของเรานะคะ คือมันจะพอดีไหล่จะไม่ตกแล้วก็จะเด้งขึ้นนิดนึงด้วยนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลย รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่อยากให้ทุกคน เก็บไว้นะคะ ซื้อเก็บไว้ติดตู้นะคะ เพราะว่า ผ้าเนื้อนี้ดีมากๆ คือใครที่บอกว่าใส่ใยบวบคัน ใส่บุหงาคัน แนะนำอย่างเดียวเลยคือคอตตอนนะคะ คอตตอนคือลูกไม้ที่ใส่สบายที่สุดนะคะ แนะนำเลยนะคะ คอตตอนด้ายมันนะคะ ลายพลาด้านะคะ รุ่นนี้ทำมา2สีนะคะ สีเทาและสีชมพูหวานนะคะ สวยทั้ง2สีเลยนะคะ อยากสุภาพเรียบร้อยนะคะ แบบว่า ใส่ได้นานๆเรื่อยๆไม่เบื่อสีเทา ไปออกงานนะคะ หวานๆ ใส่สีชมพูนะคะ สวยทั้งสองสีเลย เชียร์ทั้งสองสีเลย อันนี้พูดตามตรง เพราะว่าเป็นส้มก็เลือกไม่ได้นะคะ ชอบทั้งสองสี มันให้คนละอารมณ์กันเลย อันนี้ตอนแรกใส่ๆแล้วก็แบบว่าดูเป็นแบบว่าโอ้ดูเป็นเจ้าหญิงมาก หวานมาก ขาวมากค่ะ พอมาใส่สีเทาปุ๊บโอ้ดูแบบ ลุกดู สุขุมนุ่มลึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วแต่ชอบเลย2สี38 40 42 44 นะคะสำหรับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 1,750 บาทเท่านั้น 1,750 บาทเท่านั้นสำหรับผ้าเนื้อนี้นะคะ เราทำราคาให้เท่านี้พอ 1,750 บาทนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นซิปยาวค่ะ แปะเก็บเข้าไปได้นะคะ ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาไม่แรงไม่แพงเลยสำหรับผ้าเกรดนี้เนื้อนี้นะคะ ตัวนี้ 1,750 บาท โอนชำระส่งฟรี เก็บปลายทางบวก 50 บาทค่ะ ก็ใครชอบนะคะ รีบทักมาเลยนะคะ เพราะว่าผ้าม้วนหนึ่งทำได้ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ ลากันไปด้วยสีเทานี้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ